รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การตบหน้าที่เขาเรียกได้ว่าขายหน้าที่สุดในประวัติศาสตร์วงการบันเทิงวงการ ภาพยนตร์และมาวันนี้พิธีกรใช้ปากชก ความรู้สึกที่ผมเก็บมาตลอดจากทั้งวงการกีฬาซึ่งนับวันเป็นยาพิษมากกว่ายาวิเศษมันคือพลังที่ทำให้ผมจะสร้างสรรค์พิพิธภัณฑ์
แชมป์จัดไป
จัดไป
แชมป์จัดไป
จัดไป
แชมป์จัดไป
จัดไป
จัดไป
แชมป์จัดไป
จัดไปแชมป์จัดไป
โค้กไม่มีน้ำตาล สูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
นี่คือกีฬาสไตล์แชมป์จัดไป สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่แชมป์จัดไปกับผมแชมป์จัดไปจากที่นี่แชมป์มิวดิโอครับวันนี้นี่มาจากฉาก digital museum ของผมนะครับซึ่งวันนี้ทุกชิ้นที่วางอยู่นั้นล้วน เป็นนิยาม ของสปาร์ตกีฬาบันเทิง เริ่มจากซ้ายอันนี้เป็นรูปของนักฟุตบอลจากประเทศไทยที่สุดยอดที่สุดค่าตัวสูงที่สุดของญี่ปุ่นแล้วก็วาดโดย2ศิลปินซึ่งตำนานเล่าว่าเคยมีชาวต่างชาติมาให้ เงิน8หลัก แต่8หลักถ้าเกิดศิลปินไม่อยากทำก็ไม่ทำแต่ว่านี่ฮะเป็นสุดยอดผลงานในแชมป์มิวดิโอของเราและรูปประวัติศาสตร์ของนักฟุตบอลประวัติศาสตร์อยู่คู่กับเหรียญทองประวัติศาสตร์ของโค้ช ที่เป็นตำนานของไทยลีกและเก้าอี้ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ดีไซน์ เป็นบัลลังก์ซึ่งทำจากนักกีฬาแล้วก็เป็นศิลปินแล้วก็นักบินอเมริกันอิตาเลียโนและ รูปทางขวาพี่น้องครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ศิลปินซึ่งเล่นกีฬาเก่งได้มาวาดรูป นางงามนักกีฬานางฟ้าไทควันโดเป็นครั้งแรกนี่แหละครับนี่คือรายการต้มยำสไตล์แชมป์จัดไปแล้วเรื่องราวของเราไม่ได้เป็นแค่กีฬาไม่ได้เป็นแค่บันเทิงแต่ทุกเรื่องที่เรานำมาเล่นจะต้องทำให้สังคมนี้ดีขึ้นพี่น้อง ครบ1 ปีแล้ว สำหรับเหตุการณ์ซึ่งทำให้ทั้งโลกเนี่ยขำวงการฮอลลีวูดจำได้ไหมครับ เหตุการณ์ที่เขาปล่อยให้ผู้ที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยม ขึ้นเวทีไปตบหน้าพิธีกร แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งโลกขำที่บอกว่าอเมริกันคุณเป็นคนกำหนด คุณเป็นตำรวจของโลก คุณยังดูแลตัวเองไม่ค่อยดีเลย ขึ้นไปตบหน้าพิธีกรจริง ๆ ต้องโดนจับ ต้องโดนเอาตัวออกจากสถานที่ แต่ปรากฏว่าเนื่องจากดังไง วิลสมิธได้นั่งอยู่ต่อ แถมได้รางวัล แถมได้ขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์ คนอเมริกันบอกว่า เฮ้ย ถ้าเปรียบให้ชาวบ้านเข้าใจอ่ะ เหมือนมีลุงคนหนึ่งขี้เมาเข้าไปในงานแต่งก็ไปทำป่วนงานของเขากระจัดกระจาย แล้วอีกไม่กี่นาทีต่อมาก็ให้ไอ้ลุงขี้เมาคนนี้ขึ้นไปกล่าวอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาว สรุปมาตรฐานอะไรวะ ฉะนั้นพี่น้องครับ สิ่งที่ทั้งโลก ต้องการรอคอยก็คือหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เขาไปตบหน้าของคริสร็อกซึ่งเป็นพิธีกรเนี่ยคริสร็อกไม่ตอบโต้ทันทีการที่เราตอบโต้ทันควันด้วยอารมณ์ทำให้เราขาดสติ อย่าโมโห มันจะ cloud your judgment ก็คือเวลาคุณโมโหมากเนี่ย การตัดสินใจของคุณจะไม่เป๊ะ เขาใช้เวลา 1 ปีครับ 1 ปีเพื่อตอบคำถามสุดสำคัญว่าการที่เขา ถูกตบหน้าโดยนักแสดงที่วันนั้นได้รางวัลด้วย การตบหน้าที่เขาเรียกได้ว่าขายหน้าที่สุดในประวัติศาสตร์วงการบันเทิง วงการ ภาพยนตร์เขารู้สึกอย่างไรคริสร็อก บอกไม่ทนแล้ว เขา จัดไป ใครลืมไปแล้วว่าเกิดอะไร กับช็อตฉาววิลสมิธไปตบหน้าพิธีกร เพราะเพียงพิธีกรไปแซวภรรยาว่าผมสั้นน่าไปรับบททหารนะ ไปชมย้อนหลังได้ที่ช่องแชมป์จัดไปตอนเตี๊ยมหรือตบจริง ตบหน้าหยามแฟนงานออสการ์ล่าสุดคริสร็อกพิธีกรที่โลกเห็นใจทนไม่ไหวขอพูดความในใจ1 ปีหลังจากโดนตบหน้า ยังเจ็บอยู่ไหม เจ็บดิวะ It still hurts แต่ผมจะไม่ครวญครางไปออกรายการร้องห่มร้องไห้ แต่ขอจัดไปเผยความในใจหน่อยวิลสมิธอ้างเด็กกว่าผม3 ปี ตัวใหญ่กว่าผมมาก ผมสูงไม่ถึง 180 เซนหนักไม่ถึง 80 กิโลวิลเนี่ยสูงกว่าผมเกือบ 10 เซนหนักกว่าเป็น 10 กิโล เขาชอบเล่นบอลถอดเสื้อเป็นนักมวยเฮฟวีเวทผมแม่ง ขนาดมีฉากผ่าตัดหัวใจยังไม่ยอมถอดเสื้อเลย มันคนละชั้น แล้วจะตบฉันทำไม เลือกรังแกคนไม่มีทางสู้นี่วะไอ้ ผมแอบเห็นใจวิลนะที่เป็นเดือดเป็นร้อนแทนแฟนที่โดนแซวตอนแรกก็ยังขำอยู่เลย แหมแล้วพอแฟนมองบนเนี่ยทำเป็นขึ้น โทษทีนะไม่อยากพูดเลย ปกป้องเขาไปป่ะกลัวเขาไปป่ะ เกรงใจเขาไปป่ะ คือ แฟนวิลเนี่ยเคยนอกใจเขาไปกิ๊กกับเพื่อนลูกชายแม่เจ้าเพื่อนลูกชาย แล้วขอโทษที ทั้งคู่เนี่ย ก็เอาเรื่องนี้มาพูดให้ทั้งโลกฟังผมโคตรงงเลยว่าสองนักแสดงที่มีพรสวรรค์จะทำอะไรที่มันพังๆงี่เง่าขนาดนั้นได้ยังไง โอ้หลายคนเนี่ยเคยนอกใจคนรักแต่เชื่อว่าไม่มีใครบ้าพอจะมาสัมภาษณ์พัวตัวเองว่ารู้สึกยังไงที่ฉันไปมีอะไรกับเพื่อนลูกชายอะ ดังนั้นนะผมจะบอกให้ เธอ แฟนน่ะ ทำร้ายวิลมากกว่าที่วิลทำร้ายผมเยอะ และหลายคนถามว่าทำไมคุณอารมณ์ดีจังโดนตบทำไมไม่สวนทำไมไม่โน่นไม่นี่ไม่นั่นเฮ้ยพ่อแม่สอนมาดีเว้ย เขาสอนผมว่าในโลกเนี้ยคนผิวเข้มโดนดูถูกจากพวกผิวขาวอยู่แล้วดังนั้นอย่าไปสู้กันต่อหน้าพวกเขา อย่าไปสู้กันต่อหน้าคนผิวขาวคนผิวเข้มอย่าไปสู้กันต่อหน้าคนผิวขาว มันเสียชื่อเข้าใจไหม I will.